วัดท่าอิฐ ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี วัดท่าอิฐตั้งวัดเมื่อพุทธศักราช 2316 วัดนี้สร้างขึ้นมาราวปีพุทธศักราช 2315 เดิมวัดสร้างอยู่บนที่ดอน ต่อมาจึงได้ย้ายมาตั้งใกล้แม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งปัจจุบันเรียกว่าแม่น้ำอ้อมเกร็ด วัดท่าอิฐอยู่ตรงข้ามกับวัดสารกุล เกาะเกร็ด การย้ายมาเพื่อจะได้สะดวกในการคมนาคม และที่ได้นามว่าวัดท่าอิฐ จากคำบอกเล่าของประชาชนในสมัยนั้น ส่วนมากมีอาชีพปั้นอิฐและเป็นท่าขึ้นลงจึงได้นามเช่นนั้น ต่อมาในราวปีพุทธศักราช 2351 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ให้เจ้าพระยาพลเทพบุญนาค ยกกองทัพไปสมทบกับเมืองสงขลา พัทลุง จะนะ มอบให้หลวงนายฤทธิ์เถียนจงนำทัพไปตีเมืองปัตตานีจนได้รับชัยชนะ จึงได้จับตัวระตูปกาลันมาไว้ที่กรุงเทพมหานคร จนปัจจุบันนี้ชนชาวไทยมุสลิมจึงได้อยู่อย่างหนาแน่น วัดท่าอิฐจึงได้ตั้งอยู่ในศูนย์กลางของชาวไทยมุสลิมมาจนทุกวันนี้ ส่วนบุคคลผู้สร้างวัดนี้ไม่ปรากฏนาม วัดท่าอิฐได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2525 ภายในวัดท่าอิฐมีพระประธานประจำอุโบสถเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิขนาดหน้าตักกว้าง 39 นิ้ว สูง 144 นิ้ว